สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาดูขอเห่อวิดีโออีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นขอเห่อแบบเสื้อผ้าแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆสลี่ทำแยกเพราะว่าไม่แน่ใจว่า หลายๆคนจะชอบดูอันนี้หรือเปล่าเผื่อบางคนอยากจะดูเครื่องสำอางล้วนอะไรแบบนี้ก็เลยตัดสินใจทำแยกละกันนะคะ ก็มาดูแล้วกันว่าไอช่วงนี้มันเซลล์กันเยอะใช่ไหม Jaspal ซี ซี ดับเบิลยู โอ Lyn Lyn Around นะคะ แล้วก็ Zara เอง H and M ก็เซลล์นะคะ มันเซลล์กันเยอะ แต่ว่าสลี่เข้าไปก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง มาดูแล้วกันว่าได้อะไรนะคะสลี่เริ่มจากถุงที่อยู่ตรงหน้านี้เลยแล้วกันเป็นของ H and M นะคะ ก็อันแรกเนี่ยเป็นตัวที่เขาเซลล์เป็น เสื้อใส่ไปฟิตเนสนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้แขนยาว นะคะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็เป็นแขนยาวแบบนี้นะคะ แขนตรงนี้ก็จ้ำนิดนึงนะ แล้วตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาเต็ม หกร้อยเก้าสิบเก้า สาลี่ได้มาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนี่นะคะ เป็นลักษณะใส่สบายค่ะ เบอร์ที่สาลี่เลือกมาเป็นเบอร์ M นะคะ ใส่แบบพอดีตัว อืม เดี๋ยวสาลี่วันหลังถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้สาลี่ทำเกี่ยวกับ fitness routine อะไรแบบนี้สาลี่ตั้งใจจะทำอยู่นะ แล้วก็สาลี่อยากจะมาเขาเรียกว่าอะไร อยากจะมาช่วยเพื่อนๆเลือกซื้อของที่จะไปฟิตเนสอะเพราะว่าตอนที่สาลี่เริ่มไปฟิตเนสแรกๆสาลี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยต้องแต่งตัวยังไงต้องแบบใส่อะไรยังไงก็ซื้อสเปะสปะไปใช่ป่ะ แต่ทีนี้บางเสื้อผ้าบางลักษณะเนี่ยมันไม่เหมาะกับการไป ออกกำลังกายแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เออสาลี่ก็ว่าจะมาทำ fitness routine เป็น outfit อะไรแบบเนี้ยโชว์เพื่อนๆเหมือนกัน อันนี้เนี่ยก็ได้มาถูกดีนะคะ แล้วก็ อยู่ในเรื่องของฟิตเนสเหมือนกันนะคะ เป็นบราที่ใส่ออกกำลังกาย เอ้ย อันนี้แนะนำถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าตัวเองกำลังจะออกกำลังกายแล้วแบบหน้าอกค่อนข้างใหญ่นิดนึง เฮ้ย เลือกซื้อ sport bra จะดีกว่านะคะ หรือว่า หน้าอกเล็กก็ซื้อ sport bra มาใส่ มันก็จะแบบกระชับมากกว่าเวลาวิ่งหรือว่าเวลาทำกิจกรรมออกกำลังกายมันจะโอเคมากกว่านะ อันนี้เนี่ยเป็น ตัว sport bra ที่มาจาก H and M ปกติเนี่ยสลี่ซื้อ sport bra ใกล้ๆบ้านเนี่ยมันมีแต่ไซส์เล็กๆนะ คนที่แบบตัวใหญ่ๆ หรือว่ามีหน้าอกใหญ่ๆเนี่ยเวลาจะซื้อสลี่แนะนำให้ไปเลือกซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือไม่ก็พารากอน ร้านในเมืองเนี่ยจะมีไซส์เยอะกว่านะคะ ไซส์ตาม รอบนอกเมืองเนี่ยมันจะมีแต่ไซส์คนตัวเล็กอะ่ะ เออ แล้วอันนี้เนี่ย H and M เขาทำไซส์ใหญ่ออกมา ไซส์ใหญ่เนี่ยสลี่ใส่อยู่เบอร์ L นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะ แล้วก็ถือว่าดีทีเดียวสำหรับราคาแล้วก็เนื้อผ้าด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเน็ตแบบนี้ ก็ ดีนะ เพราะว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ปกติ sport bra ของพวก Nike Adidas เนี่ยจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้นนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ถือว่าโอเคสำหรับเนื้อผ้าแล้วก็ราคาสลี่เลือกซื้อมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ดูสีดิ แบรนด์มากสลี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าไปออกกำลังกายน่ารักน่ารักจะมีกระจิตกระใจในการออกมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เวลาเลือกซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะ ออกกำลังกายที่หนักหน่วงนะสลี่แนะนำให้ซื้อ สายที่มันค่อนข้างใหญ่นิดนึง ถ้าสายใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะ support มากขึ้น สายเล็กๆแบบนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการจ็อกกิ้งเบาๆ การเล่นโยคะ หรือว่าการออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ นี่นะ ก็ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ สีใช้ได้เลย แบรนด์ใช้ได้เลย ตัวนี้เนี่ยสลิใส่อยู่เบอร์ L ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า รุ่นนี้จะถูกหน่อยค่ะ เป็น Light Support นะคะ แบบนี้ โอเค ผ่านไปจาก H and M ทีนี้มาดูในเรื่องของเสื้อผ้าบ้างก็จะเป็น ซี ซี ดับเบิลยู โอ นะคะ เขาลดราคาสลี่ขึ้นใน Facebook ด้วยว่าลดวันแรกวันไหน แล้วเชื่อไหมว่าสลี่ลืม <laughs> สลี่เนี่ยตอนช่วงนั้นมันงานยุ่งใช่ปะก็ไม่ได้ไปอ่ะ แล้วพอไปอีกทีของมันก็เหลือน้อยแล้วนะคะ เออสลี่ได้เสื้อมานะคะ เป็นเสื้อลักษณะแบบเนี้ยน่ารักดี สไตล์ของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ มันจะเป็นสไตล์แบบ หวานๆ แต่ว่าเท่ๆ ไม่หวานมากจนเกินไป เป็นแบบสาว tomboy อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนตอนสลี่ตัวเล็กๆสลี่ซื้อ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ใส่บ่อยมากนะเขาจะเป็นเสื้อผ้าไซส์ทรงเล็ก แต่ว่าตั้งแต่ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย ไปลองไซส์ L แล้วมันไม่ได้ไง ก็เลยแบบเลิกเลิกนะคะ แต่ว่าตัวนี้ใช้ได้ นะคะ ไซส์ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นเบอร์ L อีกเหมือนกัน มันเป็นทรงใหญ่อะค่ะสลี่ก็เลยใส่ได้ ถามว่าทำไมถึงซื้อตัวนี้ ดูแขนมันดิ เป็นเลื่อมวิ้งขนาดนี้นะคะ ก็เลยได้มาสลี่ลองใส่แล้วนะ ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นทรงประหลาดประหลาดนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดแต่งออกมาแบบเป็นลุคสปอร์ตสปอร์ตน่าจะดูโอเคอยู่นะ ทีนี้ถัดมาก็จะเป็นเสื้อ เสื้อเชิ้ตที่มาจาก ซี ซี ดับเบิลยู โอ สลี่บอกเลยว่า ชอบใส่เสื้อเชิ้ตแบรนด์นี้มาก เสื้อเนี่ยเสื้อยืดแบรนด์นี้มาก เพราะว่าเนื้อผ้ามันนิ่มนิ่มมากแล้วแบบสลี่มีตัวแรกเนี่ยอยู่ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วมั้ง คิดว่าน่าจะเกินอะคิดว่าน่าจะซื้อมาก่อนหน้านั้นทุกวันนี้ยังใส่อยู่เลยอะคือแบบซักจนยุ่ยจนเปื่อยยังไงก็ยังใส่อยู่ เพราะว่าผ้ามันนิ่มมาก ได้ตัวนี้มาค่ะ ตอนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือตัวละ สามร้อย กว่าบาทนะ สลี่ว่าคุ้มอ่ะสลี่ว่าถ้าจะซื้อนะซื้อสีแบบสีเทาๆอย่างเงี้ยโอเคซื้อสีขาวอ่ะมันจะเหลืองง่ายมันจะเหลืองไวนะคะแล้วก็ซื้อสีอื่นๆมาสีมันจะไม่ค่อยสดแต่ว่าถ้าซื้อสีเทามันจะแบบซักไปกี่รอบมันยังไงก็อย่างนั้นอ่ะอีกตัวหนึ่งเนี่ยแพงขึ้นมาหน่อยตัวนี้เนี่ยรู้สึกจะพันกว่าบาทลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ ห้าร้อย ห้าร้อยนิดๆเนื่องจากว่าตรง ตรงเนี่ยเขามีปักเลื่อมมันก็เลยแพงกว่าปกติก็เป็นแนวสปอร์ตน่ารักดีตัวเนี้ยสลี่ชอบในบรรดา สามตัวที่ซื้อมาทั้งหมดสองตัวเนี้ยชอบมากที่สุดตัวนี้เนี่ยแบบว่าใส่แล้วแบบชอบน่ารักดีนะคะผ่านไปแล้วจาก ซี ซี ดับเบิลยู โอ เฮ้ยอันนี้ เป็นแบบ personal นิดนึงแต่ว่าคิดอยู่ตั้งนานโชว์ดีไม่โชว์ดีโชว์ดีไม่โชว์ดีอะไรอย่างเงี้ยเคยอยากจะโชว์ชุดชั้นใน underwear อะไรแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าสลี่เป็นคนหน้าอกใหญ่แล้วสลี่รู้ว่าการหาชุดชั้นในที่เหมาะสำหรับคนหน้าอกใหญ่เนี่ยบางทีมันลำบากนะบางทีมันจะแบบมีแหละแต่แบบแบบหรือว่ารุ่นมันไม่ถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบบางทีสลี่ไปเจอรุ่นไหนถูกใจสวยใส่ได้ใส่ดีก็เลยอยากจะเอามาโชว์บ้างเผื่อเพื่อนๆจะแบบได้ไอเดียไปหาซื้อกันมั่งนะสลี่ซื้อมาสามเซตด้วยกันนะเพราะว่าหน้าอกไซส์มัน up ขึ้นก็เลยซื้อมาน้ำหนักขึ้นมันก็เลย up ขึ้นด้วยนะคะก็เลยเปลี่ยนใหม่สามตัวนะคะก็ เอามาโชว์หนึ่งตัวเพราะตัวที่เหลือซักไปแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ชอบสีมันอะสีมันแบบว่าสลี่เป็นคนชอบสีลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะใส่ง่ายใส่สบายอันนี้มาจากวาโก้นะคะลองดูเดี๋ยวนี้วาโก้เนี่ยจะทำชุดชั้นในสำหรับคนหน้าอกใหญ่ที่สวยคือเมื่อก่อนเขาจะมีอยู่แล้วชุดชั้นในสำหรับคนหน้าอกใหญ่แต่ว่ามันจะเป็นแบบ plain ๆแบบเป็นเนื้อผ้าแบบไม่ค่อยสวยอะ่ะเออใส่แล้วแบบรู้สึกไม่ไม่อินไม่เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาทำออกมาหลากหลายรุ่นแล้วก็เริ่มมีแบบลูกไม้เริ่มมีลูกเล่นให้มันดูแบบสวยดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ เป็นโรคจิตชอบซื้อกางเกงในกับเสื้อในที่มันเข้าเซ็ตกันอันนั้นก็เป็นหนึ่งตัวจากวาโก้ที่เอามาโชว์กันนะคะราคาก็ปกตินะราคาชุดชั้นในเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบนะคะแล้วก็อย่างที่รู้กันวาโก้ใส่ สามสี่ ปีก็ยังดีอยู่ก็เลยลงทุนไปเถอะนะถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ถัดมาเนี่ยจะเป็น accessory แล้วนะคะเอาอันแรกก่อนละกันเป็น accessory จาก Just Found Just Found ก็ลดนะเสื้อผ้าแต่ว่าไม่ได้อะไรเพราะว่ามันมีแต่ไซส์เล็กๆอะแล้วมันก็แบบเป็นเสื้อผ้าสไตล์คุณหนูสลี่เมื่อก่อนก็ซื้อเสื้อผ้า Just Found ใส่นะแต่ว่า พอหลังๆมาเนี่ยรู้สึกแบบอยากใส่อะไรที่มันค่อนข้างจะสบายสบายแบบแนวสบายๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเสื้อผ้าแนว Just Found เท่าไหร่แต่ว่า accessory เขาน่ารักดีสลี่จะเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันเป็นกระเป๋า กระเป๋าตังค์เมื่อก่อนสลี่จะใช้กระเป๋าตังค์ใบใหญ่ถือแล้วแบบเป็นคุณนายอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกมันหนักอะกระเป๋าตังค์แบบนั้นแล้วมันก็แบบไม่ ไม่เหมาะกับสไตล์การใช้ชีวิตของเราสลี่ก็เลยชอบหันมาชอบกระเป๋าตังค์ใบเล็กๆแบบนี้มากกว่าแล้วก็อันนี้เนี่ยสลี่ตั้งใจซื้อมาใส่บัตรนะคะใส่บัตรเวลาที่แบบเดินทางไปไหนมาไหนใส่กระเป๋าไปใน cross body เล็กๆเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย กระเป๋าตังค์ใบมันเล็กดี นะซื้อมาใส่บัตรแล้วก็ดีหน่อยที่แบบมีช่องใส่ เงินด้วยแล้วสลี่ลองใส่แบงค์พันแล้วใส่ได้นะคะมีที่เหลือเยอะแยะเลยสำหรับแบงค์พันมีที่ใส่เศษสตังค์ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยลดแล้วเหลืออยู่ไม่กี่บาทแต่ว่าอยากจะบอกว่าเป็นสี แดงแบบนี้เป็นสีมาซาล่านะคะที่กำลังอินอยู่ปีนี้ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถคล้องมือได้สะดวกสำหรับคนที่มีกิจวัตรประจำวันอย่างสลี่นะทีนี้อีกอันนึงเป็นสีมาซาล่าเหมือนกันเป็นลักษณะสีไวน์แดงแบบนี้นะคะพอเห็นปุ๊บก็เลยแบบชอบเลยหนังก็ค่อนข้างจะดีทำมาดีอยู่อันนี้มีราคาติดอยู่ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท หารครึ่งก็นั่นแหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคิดเอา <laughs> เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางที่คุณภาพการผลิตดีอะค่ะแล้วก็เป็นไซส์ที่แบบพอเหมาะที่จะใช้ใน ชีวิตประจำวันสลี่ไม่ค่อยพกอะไรเยอะนะในชีวิตประจำวันพกแป้งพก blush on ลิปสติกแท่งหนึ่งเผื่อๆอาจจะมีลิปกลอสนิดหน่อยแล้วก็มีแปรงอีกสองอันเล็กๆอะค่ะยัดเข้าไปในนี้ก็ถือว่าเหมาะแล้วนะคะคุณภาพดีซิป ดีเลยอะนะคะสลี่ถือว่าราคาใช้ได้ข้างในมี แปะโลโก้ Jaspal แบบนี้ นะอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะยังมีขายอยู่ที่ Jaspal ใครอยากได้ลองไปดูนะ ลักษณะแบบเดียวกันเลยแต่ว่าหันไปเห็นอีกสีหนึ่ง นะสีนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยสีนี้มันแบบใช้ได้ตลอดเวลาควรจะหยิบมาหน่อยละกันนะเป็นแบบเดียวกันค่ะ ใกล้ๆเป็นลักษณะแบบนี้แบบเดียวกันแต่ว่าเป็นสีเหลือบเงินเหลือบทองราคาก็เท่ากันเลยเท่ากับเมื่อสักครู่นี้ราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ซื้อมาได้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะด้านใน ด้านในเป็นแบบนี้คือดีอะแล้วก็ที่สำคัญเขามีตัวฟองน้ำยัดอยู่ด้วยนะคะไม่หนามากแต่ว่าก็เวลากระเป๋าตกคิดว่ามันน่าจะกันพวกแป้งแตกหรือว่า blush on ที่แบบสมมุติถ้ามันตกอ่ะคิดว่าคงไม่แตกเพราะว่ามันมีบุนิดหนึ่งนะถัดมาใบสุดท้ายที่ได้มาจาก Jaspal นะคะก็จะเป็นใบนี้กระเป๋าเครื่องสำอางเหมือนกันอย่างที่บอกว่าได้มาแต่ accessory กระเป๋านะก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางใบนี้มันมีหลายลายมากเลยมีลายแบบทหารสีชมพูทหารสีน้ำเงินฟ้าแต่ว่าสลี่จับหนังแล้วอะรู้สึกว่าหนังอันนี้โอเคกว่านะคะหนังสีแดงเนี่ยด้านใน มันกว้างมาก อันนี้สำหรับเอาไปแบบต่างจังหวัดอะไรที่ต้องพกพาเยอะนิดนึง ปีนี้สาลี่จะพยายามพกอะไรที่มันน้อยอะน้อยขึ้นแบบเวลาไปต่างจังหวัดก็พยายามจะพกแค่ palette เดียว palette เล็กๆ ไม่ได้อยากจะเอาทั้งเคาน์เตอร์ไปตั้งอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าทรงประมาณนี้น่าจะโอเคค่ะ ใบนี้เนี่ยป้ายราคาก็ไม่อยู่แล้ว แต่ว่าซื้อมาไม่แพงมากค่ะ เพื่อนๆมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้แล้วก็ดูดีอะสาลี่ว่าหนังดีเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ได้มาจาก Jaspal โทนสีแดงกำลังมาแรงนะปีนี้เนี่ยสาลี่ว่ากำลังจะทำวิดีโอที่แบบเป็นโทนสีปีนี้ว่าสีไหนมาแรง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่สาลี่แนะนำให้ไปลองเล่นกัน ทีนี้มาถึง อันสุดท้ายอันนี้เนี่ยไม่ลดแล้วก็แอบหงุดหงิดนิดนึง เพราะว่าปกติ Jaspal จะลดหลังสุดเลย แต่ว่าตั้งแต่มี Zara แล้วก็ H and M มาตีตลาดเสื้อผ้าเนี่ย รินที่ขายกระเป๋าอะค่ะ เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าตัวชูโรงของเครือบริษัท Jaspal หรือว่า ซี ซี ดับเบิลยู โอ หรือว่า Lyn Lyn Around เนี่ยกลายเป็นว่าอันนี้เนี่ยทำตลาดได้ดีกว่าร้านอื่นๆ เพราะว่าร้านเสื้อผ้ามันมีตัวเลือกหลากหลายมากกว่า Platinum อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพวก accessory ดีๆ ที่เขาแบบแบบสวยๆ แล้วก็ผลิตดีๆ เนี่ย ก็จะมีลินนี่แหละนะ ซารี่ก็เป็นแฟนกระเป๋าของลินมานานแล้วเหมือนกันหลายปีแล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยปีก่อนๆเนี่ยลดก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านเลย จะไม่มีมาลดกิ๊กกักกิ๊กกัก อันนี้ลด อันนี้ไม่ลด ปีนี้เป็นปีแรกเลยมั้งที่แบบว่าอันนี้ลด อันนี้ไม่ลด อันนี้ลดแค่สามสิบ อันนี้ลดห้าสิบ แล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ นิดนึง แอบนิดนึง ตั้งใจว่าจะไปซื้อใบนี้ ตอนที่เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไปแล้วไม่ลดไง เป็นทรงที่แบบคล้ายๆ Prada กับ Longchamp บวกกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ ถามว่าทำไมถึงชอบ ก็มันเป็นทรงสไตล์สาลี่อะ สาลี่ชอบกระเป๋าที่แบบ ใส่อะไรง่ายๆ เข้าได้กับทุกชุด ก็จะเป็นแบบเนี้ยใส่ของได้เยอะดีนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ลดราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถ้ามี ไมค์การ์ด ก็ลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ด้านในกระเป๋าเป็นลักษณะแบบนี้กว้างอยู่นะคะ แล้วก็มีสาย มีสายให้มาด้วยสำหรับของ cross body แบบนี้ ถือว่าใช้ได้ค่ะ บุค่อนข้างจะดี ดูแล้วผลิตดีอะดูแล้วผลิตดีบอกเลยนะคะ ก็คุ้มค่าแหละ เพราะว่าใบเก่าที่ซื้อมาอย่างที่บอกใช้ได้นาน อันนี้สลี่ซื้อเก็บมาก่อน เพราะว่าเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยจะหมดแล้วหมดเลย รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแหละ จะไม่ผลิตเพิ่มแล้ว ก็เลยเอาเอาวะไหนๆก็อยากได้มาตั้งนาน อยากได้มาตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วมั้ง แล้วก็จนกระทั่ง อืมซื้อเลยละกันนะคะ ไหนๆก็ไม่ลดก็ซื้อราคาเต็มไปเลย โอเค มีแค่นี้แหละ accessory ต่างๆนะคะ ที่สาลี่ซื้อมาทั้งเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าต่างๆ จะมีกระเป๋าเยอะไปไหนเนี่ย ซื้อมาเยอะเหลือเกิน แต่ว่าใช้ในโอกาสต่างๆที่ต่างกัน แล้วก็ซื้อมาเก็บเพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋าพวกนี้มันเก็บได้นานใช่ไหมก็ถ้ายังไม่ใช้ก็เก็บไปก่อน แล้วก็เวลาไปเที่ยวอยากมีกระเป๋าใบใหม่ใช้ก็จะได้หยิบมาใช้ได้เลยนะคะ มีแค่นี้ซื้อของตอนลดดีมีกำไร <laughs> นะ แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ตอนช่วงที่เราแบบเอออยากได้อะไรใหม่ๆเราก็จะได้แบบเอ้ยมีอันนี้อยู่แล้วไม่ต้องซื้อใหม่ประมาณนั้น วันนี้มีแค่นี้ถ้าเพื่อนๆชอบ haul accessory เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ก็บอกกันมาละกัน เพราะว่าปกติสาลี่ก็ซื้อบ้างปะปายแต่ว่าไม่ได้เอามาเหอะให้ดูไม่แน่ใจว่าจะชอบกันมากมายขนาดไหน แต่ว่ามีคนเคยคอมเมนต์มาแหละว่าพักหลังไม่เคยเห็นสาลี่ขอเหอะเสื้อผ้า accessory เลย อยากดูก็เลยโอเคไหนๆมันลดก็เลยทำให้ดูวันนี้นะคะหวังว่าคงจะชอบกันวันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย